อ่า นี่ส่งมาใหม่ๆนะครับ วันนี้ จาก หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ แกะเลยกันเลย ดู เหมือนว่า เออลืมเอามีด โอ้ห่อหุ้มมาดีมาก นี่ครับกล่อง GPX โดรนนะครับ มาลากุติก็เหมือนกันนะครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกัน ค่าใช้จ่ายก็เท่ากันนะครับ มาลากุติ เมดิสันร้อยห้าสิบ GPX โดรน เท่ากันหมดนะครับ ห่อหุ้มมาดีมากครับ นี่นะครับ มาแล้ว ตัวใหม่นะครับเนี่ยดูแล้ว ขยับกล่องร้องไหมครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก เรียกเลิศ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ส่งงานนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะแพ็คส่งกลับไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไปรับของมาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ทำเสร็จก็เดี๋ยวบ่ายสองส่งเลยครับ